สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจ Sport Mania วันนี้อยู่กับผมเจ Sport Mania เช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่ทางหน้าเพจแห่งนี้ครับดังนั้นเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับก็ยังคงเป็นฟุตบอลถ้วยซะส่วนใหญ่ในคืนวันนี้นะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากแฟนๆ Sport Mania เหมือนเดิมครับไปเริ่มที่คู่แรกเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับฟุตบอลโกปาเดเรสเปนรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกครับ Espanyol เปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติส Espanyol เนี่ยรอบที่แล้วนะครับชนะบียาร์เรอัลมาได้ด้วยสกอร์รวมห้าประตูต่อสามครับคืนวันนี้แนวรุกจะเป็นออสการ์เมเลนโดนะครับเลโอปาปติสเตารวมไปถึงบอค่าอีเกเซียสพร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของทีมเยือนอย่างเบติสเนี่ยรอบที่แล้วสองนัดเสมอกับโซซิดัดมา สองสอง นะครับแต่ว่าเบติสเข้ารอบด้วยกฎ away goal ครับคืนวันนี้สามแนวรุกเซคิโอกานาเลสคัวกินซานเชสอันโตนิโอซานาเบรียพร้อมลงเล่นนะครับเจอมาแล้วหนึ่งเกมในฤดูกาลนี้ในลาลีกาครับปรากฏว่าเบติสเป็นฝ่ายบุกชนะได้สามประตูต่อหนึ่งคืนนี้เนี่ย Espanyol ถูกยกที่เหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นนะครับผมมองในมุมที่ว่า Espanyol เองแม้ว่าจะดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าเบติสเองเป็นทีมที่เหนียวแน่นมากๆในฤดูกาลนี้แพ้ยากนะครับโดยเฉพาะเล่นในฟุตบอลถ้วยได้ค่อนข้างดีครับดังนั้นดูแล้วซื้อสองมุมดีกว่านะครับเบติสจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนนี้ครับ คู่ต่อมาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับเชลซีเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เกมแรกเนี่ยสเปอร์เป็นฝ่ายเปิดบ้านชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบในเกมแรกมาคือวันนี้เชลซีค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับผู้เล่นตรงกลางอย่างกองเต้จอร์จินโญ่พร้อมลงแนวรุกอย่างอาซาวิลเลียนเปโดรก็พร้อมลงเล่นนะครับฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยสภาพทีมถือว่ามีปัญหามากครับไม่มีทั้งแฮร์รี่เคนเดเลอัลลี่มูซ่าซิโซโก้ที่เจ็บแถมซอนเฮืองมินเนี่ยก็ติดภารกิจการรับใช้ทีมชาติเกาหลีใต้ในเอเชียนคัพด้วยนะครับทำให้สภาพทีมค่อนข้างขาดหายหลายคนนะครับตัวหลักจะเป็นแฮร์รี่วิงคริสเตียนอีริกเซนนะครับและยังคงต้องใช้บริการเฟอร์นันโดยอเรนเต้เหมือนเดิมครับแม้ว่าฤดูกาลนี้เจอมาสองเกมสเปอร์จะชนะทั้งสองเกมนะครับแต่ว่านั่นเป็นการเล่นในบ้านของสเปอร์นะครับเกมนี้เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีน่าจะจัดเต็มจริงๆนะครับซารี่คงจะเน้นในเกมนี้มากๆผมมองว่าเชลซีจะชนะสเปอร์ได้แน่ครับแล้วลุ้นถึงประตูที่สองเพื่อเข้ารอบให้เชียร์ไปที่เชลซีนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามครึ่งครับโกปาเดเรสเปนอีกคู่หนึ่งครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับกิโรนา รอบที่แล้วเนี่ยมาดริดชนะเลกาเนสมาได้ด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อหนึ่งนะครับคืนวันนี้คาดว่าโซลารี่อาจจะมีการปรับทัพบ้างนะครับตัวหลักๆอย่างคาเซมิโร่น่าจะลงอิสโก้วีนิซิอุสจูเนียร์นะครับลูคัสบัตเกสอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับฝั่งของกิโรนาเนี่ยรอบที่แล้วเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมา สี่สี่ แต่ว่าเขารอบมาได้ด้วยกฎ away goal นะครับคือตัวหลักๆคืนนี้แอนโทนีโลซาโนคริสเตียนซูนี่น่าจะลงล่าตาข่ายครับเจอมาแล้วหนึ่งนัดในลาลีกานะครับมาดริดบุกถล่มสี่ประตูต่อหนึ่งครับผมมองว่าเกมนี้แม้ว่ามาดริดอาจจะมีการ rotation นะครับแต่ว่าจะเห็นได้ชัดว่ามาดริดน่าจะเน้นมากๆกับฟุตบอลถ้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในลาลีกาเนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์คว้าแชมป์ไปแล้วดังนั้นดูแล้วเนี่ย ยังดูดีกว่ากิโรนาครับแม้ว่าจะ rotation แต่ผมมองว่ามาดริดจะชนะถึงสองประตูได้ครับสรุปสามทีมคืนวันนี้นะครับผมชอบไปที่เบติสเชลซีและเรอัลมาดริดครับและเหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับแอดสี่ยอดกุมารตามที่ขึ้นในแคปชั่นข้างล่างนี้เลยนะครับและเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพจ Sport Mania ด้วยนะครับขอให้คนโชคดีในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ